เคยไหม อยู่เฉยๆ ไม่พูดอะไร แล้วกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกมองแปลกไป เหมือนโลกใบนี้ไม่ค่อยให้ค่ากับคนที่นิ่ง ถ้าไม่อธิบาย คนจะคิดว่าเราไม่มีอะไร ถ้าไม่พูดโต้ตอบ คนจะคิดว่าเราแพ้ ถ้าไม่แสดงออก คนจะคิดว่าเราอ่อน เราโตมากับความเชื่อแบบนั้น ความเชื่อที่บอกว่า คนเก่งต้องพูดเก่ง คนฉลาดต้องตอบไว คนมีคุณค่าต้องแสดงตัวตนให้ชัด เลยไม่แปลกที่หลายคนกลัวความเงียบ กลัวช่วงว่างในบทสนทนา กลัวสายตาที่มองมา กลัวคำถามในหัวคนอื่นว่าทำไมเขาไม่พูดอะไรเลย ฉันก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น เคยรีบอธิบาย เคยกลัวว่าถ้าไม่พูด คนจะเข้าใจเราผิด เลยพูดทั้งที่ยังไม่พร้อม อธิบายทั้งที่ไม่จำเป็น เหนื่อยแต่ก็ยังฝืน จนวันหนึ่ง ฉันเริ่มสังเกตบางอย่าง ในห้องที่มีคนพูดกันเยอะมาก กลับมีคนหนึ่งที่แทบไม่พูดอะไรเลย แต่ทุกครั้งที่เขาขยับตัว ทุกครั้งที่เขาเงยหน้า คนกลับเงียบและฟัง ตอนนั้นฉันเริ่มเข้าใจว่า ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีพลัง บางครั้งมันคือพลังที่ยังไม่ถูกใช้ โลกปัจจุบันเป็นโลกที่เสียงดัง โซเชียลสอนให้เราพูด แสดง ตอบโต้ พิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ใครเงียบจะถูกมองว่าไม่สู้ ไม่เด่น ไม่เก่งพอ แต่ไม่มีใครสอนเราเลยว่า ความเงียบบางแบบทำให้คนอื่นอ่านเราไม่ออก และนั่นคือสิ่งที่คนจำนวนมากไม่มี เวลาที่เรารีบพูด เรากำลังบอกคนอื่นว่าเราต้องการการยอมรับ เวลาที่เรารีบอธิบาย เรากำลังเปิดเผยความกลัวของตัวเอง แต่เวลาที่เราเงียบอย่างไม่หวั่นไหว ไม่หลบสายตา ไม่รีบแก้ตัว ไม่รีบพิสูจน์ คนตรงหน้าจะเริ่มไม่แน่ใจ เขาเดาเราไม่ได้ และทันทีที่เขาเดาเราไม่ได้ อำนาจในเกมนั้นเริ่มเปลี่ยนมือ ความเงียบที่คนเข้าใจผิดไม่ใช่ความอ่อนแอ มันแค่เป็นความเงียบที่ยังไม่ถูกสอนให้ใช้ และคลิปนี้ไม่ได้จะสอนให้คุณเป็นคนเฉยชา ไม่ได้สอนให้เมินใคร ไม่ได้สอนให้เย็นชาใส่โลก แต่จะชวนคุณเรียนรู้ว่า ถ้าเราเงียบให้เป็น โลกจะปฏิบัติกับเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะบางครั้งคนที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่เลือกจะพูดเฉพาะตอนที่จำเป็น และเงียบในเวลาที่คนอื่น เผลอเปิดไพ่หมดหน้าตัก ทำไมคนถึงอ่านคุณออกได้ง่าย เคยสังเกตไหม บางคนแค่คุยไม่กี่ประโยค คนรอบข้างก็เดาเขาออกหมดแล้ว รู้ว่าเขาจะตอบยังไง รู้ว่าเขาจะโกรธเรื่องอะไร รู้ว่าเขาจะยอมตรงไหน และรู้ด้วยซ้ำว่าแค่กดปุ่มไหน เขาก็จะเผยตัวตนออกมาเอง เหตุผลไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาด แต่เพราะเขาเปิดเผยเร็วเกินไป โลกใบนี้ไม่ได้อ่านเราออกจากสิ่งที่เราพูดอย่างเดียว แต่มันอ่านจากจังหวะ จากน้ำเสียง จากความรีบ จากความกลัวที่ซ่อนอยู่ในคำอธิบาย เวลาที่เรารีบตอบ รีบชี้แจง รีบพูดให้ตัวเองดูดี เราเผลอบอกคนอื่นไปแล้วว่าเราแคร์ และเมื่อเขารู้ว่าเราแคร์ เขาก็รู้ว่าควรจะกดตรงไหน คนที่อ่านเราออกง่ายมักเป็นคนที่ไม่ชอบความเงียบ เพราะความเงียบทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย พอเงียบปุ๊บก็รีบพูด พออีกฝ่ายไม่ตอบก็รีบอธิบาย พอรู้สึกว่าอาจถูกเข้าใจผิดก็รีบแก้ ทั้งหมดนั้นไม่ผิด แต่มันคือการเปิดไพ่ในมือโดยไม่รู้ตัว ความจริงที่เจ็บนิดหนึ่งคือ คนไม่ได้เคารพคนที่อธิบายทุกอย่าง แต่เขาเคารพคนที่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะการอธิบายมากไม่ได้แปลว่าเราจริงใจ แต่มันกำลังบอกว่าเรากลัวจะไม่ถูกรัก กลัวจะไม่ถูกเข้าใจ กลัวจะไม่ถูกเลือก และโลกโดยเฉพาะโลกปัจจุบันช่างไวต่อกลิ่นของความกลัว บนที่ทำงาน ถ้าคุณเป็นคนที่พูดทุกครั้งที่ถูกตั้งคำถาม พูดจนเกินพอดี หัวหน้าจะรู้ทันทีว่าคุณกลัวการถูกมองว่าไม่เก่ง ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นคนที่รีบอธิบายทุกครั้งที่อีกฝ่ายนิ่ง เขาจะรู้ทันทีว่าคุณกลัวการถูกทิ้ง บนโซเชียล ถ้าคุณตอบทุกคอมเมนต์ แม้คอมเมนต์ที่ตั้งใจแซะ คนจะรู้ทันทีว่าคุณยังผูกคุณค่าตัวเองไว้กับคำพูดของคนอื่น และเมื่อใครสักคนรู้ว่าจุดไหนคือจุดอ่อน เขาก็สามารถควบคุมเกมได้ การอ่านคนออกไม่จำเป็นต้องใช้ความฉลาดสูง แค่ใช้เวลากับคนที่เผยตัวเองเร็วเกินไป คุณไม่ต้องเป็นคนลึกลับ ไม่ต้องวางท่าหยิ่ง ไม่ต้องเล่นเกมใส่ใคร แค่ช้าลง แค่ไม่รีบ แค่ไม่ตอบทันที แค่ยอมให้ความเงียบอยู่ตรงนั้นโดยที่คุณไม่ตื่นตระหนก แค่นี้คนก็เริ่มเดาคุณยากขึ้นแล้ว เพราะความเงียบทำให้คนอื่นต้องใช้จินตนาการ และมนุษย์มักกลัวสิ่งที่เขาไม่แน่ใจ เวลาที่คุณนิ่ง อีกฝ่ายจะเริ่มพูดมากขึ้น และยิ่งเขาพูดมาก เขายิ่งเปิดเผยตัวเอง ในขณะที่คุณยังคงเก็บไพ่ไว้ในมือ นี่แหละคือเหตุผลที่คนบางคนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แต่กลับไม่เคยถูกดูถูก ไม่ใช่เพราะเขาเหนือกว่า แต่เพราะเขาไม่รีบ ไม่กลัวความเงียบ และไม่ส่งสัญญาณให้ใครรู้ว่าเขาต้องการการยอมรับจากใคร คนที่อ่านคุณออกง่ายไม่ใช่คนไม่เก่ง แต่เป็นคนดีที่ยังไม่รู้ว่าโลกไม่ได้ใจดีกับคนที่เปิดใจเร็วเสมอ และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ เริ่มเห็นคุณค่าของความเงียบ เริ่มวางจังหวะของตัวเอง คุณจะสังเกตได้เลยว่า บางคนเริ่มคาดเดาคุณไม่ได้ เริ่มระวังคำพูดมากขึ้น และเริ่มมองคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบแบบไหนที่อ่อนแอ และแบบไหนที่ทรงพลัง ไม่ใช่ความเงียบทุกแบบที่จะทำให้คุณดูน่าเกรงใจ และก็ไม่ใช่ความเงียบทุกแบบที่จะทำให้คุณดูเข้มแข็ง เพราะความเงียบมีทั้งแบบที่ทำให้คนเหยียบ และแบบที่ทำให้คนถอย ความเงียบแบบอ่อนแอมักมาจากความกลัว กลัวการปะทะ กลัวเสียคน กลัวถูกมองว่าไม่ดี มันคือความเงียบที่มาพร้อมสายตาหลบ ไหล่ห่อ หัวใจสั่น และคำพูดที่อยากจะพูดแต่ไม่กล้า คุณอาจเคยเงียบทั้งที่ข้างในอัดแน่น อยากอธิบาย อยากปกป้องตัวเอง แต่เลือกเงียบเพราะไม่อยากมีปัญหา ความเงียบแบบนั้นอีกฝ่ายรับรู้ได้ทันที เขาจะสัมผัสได้ว่าคุณกำลังยอม ไม่ใช่เลือก และทันทีที่เขารู้ว่าคุณยอมเพื่อรักษาความสงบ เขาจะเริ่มขยับเส้นทีละนิด ทีละนิด จนวันหนึ่ง คุณจะเงียบแม้ในเรื่องที่ไม่ควรเงียบ นี่แหละ คือความเงียบที่บั่นทอนตัวเอง เงียบเพื่อให้คนอื่นสบาย แต่ตัวคุณกลับเล็กลงทุกวัน แต่ความเงียบที่ทรงพลังไม่เหมือนกันเลย มันไม่รีบ ไม่หลบ ไม่ต้องอธิบาย และไม่ขอโทษในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำผิด มันคือความนิ่งที่เกิดจากการรู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าไม่ใช่ทุกคำพูดที่ต้องตอบ ไม่ใช่ทุกอารมณ์ที่ต้องรับ ความเงียบแบบนี้ยืนตรง มองตา หายใจลึก และปล่อยให้ความจริงทำหน้าที่ของมัน ในความสัมพันธ์ ความเงียบที่อ่อนแอคือการไม่พูด เพราะกลัวเขาไม่รัก แต่ความเงียบที่ทรงพลัง คือการไม่พูด เพราะรู้ว่า ถ้าเขาไม่ฟังคำพูดก็ไม่มีค่า ในที่ทำงาน ความเงียบที่อ่อนแอ คือการนิ่ง เพราะกลัวเสียตำแหน่ง แต่ความเงียบที่ทรงพลัง คือการนิ่ง เพราะรู้ว่าผลงานจะพูดแทนเรา บนโซเชียล ความเงียบที่อ่อนแอคือการไม่ตอบ แต่แอบเจ็บ แอบคิดวน แอบโทษตัวเอง แต่ความเงียบที่ทรงพลังคือการไม่ตอบ แล้วใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่เอาคุณค่าไปฝากไว้กับใคร คุณจะรู้เองว่าความเงียบของคุณเป็นแบบไหนจากความรู้สึกข้างใน ถ้าเงียบแล้วอึดอัด หายใจไม่ทั่วท้อง รู้สึกตัวเล็ก นั่นคือความเงียบที่กดคุณไว้ แต่ถ้าเงียบแล้วใจนิ่ง ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเอาชนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด นั่นคือความเงียบที่กำลังยกคุณขึ้น ความเงียบที่ทรงพลังไม่ต้องทำเสียงดัง ไม่ต้องข่มใคร ไม่ต้องเหนือกว่า มันแค่มั่นคง และความมั่นคงนั้นคนอื่นรับรู้ได้แม้คุณจะไม่พูดสักคำ คนที่เงียบอย่างทรงพลัง จะไม่เร่ง ไม่แทรก ไม่แก้ตัวพร่ำเพรื่อ เขาเลือกเวลา เลือกคำ และเลือกคน และเมื่อเขาพูด คนจะฟัง เพราะก่อนหน้านั้นเขาได้สอนทุกคนไปแล้วด้วยความเงียบ ว่าเขาไม่ใช่คนที่ใครจะอ่านออกง่าย ๆ ถ้าคุณเคยถูกสอนว่าเงียบคือการยอม วันนี้อยากให้คุณลองคิดใหม่ เงียบไม่ใช่เพื่อหายไป แต่เพื่อยืนอยู่อย่างไม่ต้องอธิบาย และเมื่อคุณเงียบได้ถูกที่ ถูกเวลา และถูกหัวใจตัวเอง คุณจะพบว่า บางครั้ง พลังที่ดังที่สุด ไม่เคยต้องเปล่งเสียงเลย วิธีคิดใหม่ เงียบเท่ากับคุมจังหวะ เราเคยถูกสอนมาแบบหนึ่ง ว่าคนที่เก่งต้องพูดทัน ตอบไว แก้สถานการณ์ได้เร็ว เหมือนถ้าเราช้าเราจะตามไม่ทันโลก ถ้าเราเงียบเราจะเสียโอกาส แต่พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ฉันกลับพบว่าคนที่ไม่รีบต่างหากคือคนที่คุมเกมได้จริง เพราะคนที่รีบมักถูกดึงไปตามจังหวะของคนอื่น แต่คนที่นิ่งเลือกจังหวะของตัวเอง ความเงียบไม่ใช่การหยุด แต่มันคือการเว้น เว้นให้ตัวเองคิด เว้นให้สถานการณ์เผยตัว เว้นให้คนอื่นเผลอแสดงสิ่งที่เขาเป็น ลองนึกภาพดู ในวงสนทนา ถ้ามีคนหนึ่งพูดไม่หยุดกับอีกคนหนึ่งที่ฟัง เงียบ แต่สายตานิ่ง ใครกันที่กำลังควบคุมจังหวะ บ่อยครั้งคนที่พูดมากคิดว่าตัวเองนำ แต่จริงๆ เขากำลังตอบสนองต่อความเงียบของอีกฝ่าย นี่แหละคือพลังของการไม่รีบ การเงียบทำให้เวลาไหลช้าลง และเมื่อเวลาช้าลง รายละเอียดจะชัดขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่าใครร้อน ใครเย็น ใครพยายามเอาชนะ ใครแค่กลัวเสียหน้า ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเร็ว ไว และเสียงดัง คนที่คุมจังหวะได้ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่หยุดได้โดยไม่กระวนกระวาย เงียบไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคำตอบ แต่มันแปลว่าคุณไม่ยอมให้ใครมากำหนดจังหวะให้คุณ ลองสังเกตตัวเองดู เวลามีใครถามอะไรแรงๆ ถ้าคุณรีบตอบ มักจะตอบจากอารมณ์ แต่ถ้าคุณเงียบ หายใจ ปล่อยให้คำถามลอยอยู่ตรงนั้นสักพัก คำตอบที่ออกมาจะเป็นของคุณ ไม่ใช่ของอารมณ์ นี่คือการคุมจังหวะที่เริ่มจากข้างใน ในที่ทำงาน คนที่ตอบทุกอย่างทันที มักถูกโยนงาน ถูกคาดหวัง และถูกใช้โดยไม่รู้ตัว แต่คนที่เว้นจังหวะ คิด เลือก และตอบเท่าที่จำเป็น มักถูกมองว่าสุขุม รอบคอบ และน่าเชื่อถือ ในความสัมพันธ์ การรีบอธิบาย รีบง้อ รีบเคลียร์ บางครั้งไม่ได้ทำให้เข้าใจกันมากขึ้น แต่การเงียบอย่างไม่ประชด ไม่หนี ไม่เล่นเกม กลับเปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายคิด ทบทวน และฟัง การคุมจังหวะไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการไม่ปล่อยให้สถานการณ์ลากเราไปไกลกว่าที่ควร ความเงียบทำให้คุณไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องพิสูจน์ และเมื่อคุณไม่แข่ง คนอื่นจะเริ่มเหนื่อยเอง คุณจะสังเกตได้ว่าบางคนพูดแรงขึ้น เสียงดังขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าอำนาจหลุดจากมือ ในขณะที่คุณยังนั่งอยู่ที่เดิม ใจนิ่ง หายใจลึก นี่ไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือวุฒิภาวะ การคุมจังหวะคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ และที่สำคัญที่สุดคือ การรู้ว่าไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่คุณต้องแสดงตัว บางครั้งการถอยหนึ่งก้าวทำให้คุณเห็นภาพทั้งหมด บางครั้งการเงียบทำให้คุณได้ยินสิ่งที่คำพูดบังไว้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยกับการอธิบาย เหนื่อยกับการต้องทัน เหนื่อยกับการต้องตอบ อาจไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่อาจเป็นเพราะคุณยังไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้คุมจังหวะของชีวิต ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เว้นก่อนตอบ มองก่อนพูด ฟังก่อนตัดสิน แล้วคุณจะเห็นว่าความเงียบไม่เคยทำให้คุณเสียอำนาจ มันแค่คืนอำนาจกลับมาไว้ในมือคุณ และเมื่อคุณคุมจังหวะได้ โลกทั้งใบจะเริ่มเดินช้าลงตามคุณ ไม่ใช่คุณที่ต้องวิ่งตามโลกอีกต่อไป การปฏิบัติจริงหนึ่ง เงียบในบทสนทนา ความเงียบในบทสนทนาไม่ใช่การทำตัวลึกลับ และไม่ใช่การเล่นเชิงใส่ใคร มันคือการไม่รีบ ไม่รีบตอบ ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบแสดงจุดยืนในวินาทีที่อารมณ์ยังไม่นิ่ง เรามักถูกฝึกให้ตอบทันที เหมือนถ้าช้าจะดูไม่ฉลาด ไม่ทันคน หรือเหมือนไม่มีอะไรจะพูด แต่ในความจริง การตอบทันที คือการพูดจากชั้นอารมณ์ ไม่ใช่จากชั้นสติ ลองนึกถึงสถานการณ์ง่าย ๆ มีคนถามคุณด้วยน้ำเสียงกดดัน หรือโยนคำถามแรงๆมาใส่ ถ้าคุณรีบตอบ คุณกำลังยอมให้เขาคุมจังหวะ ยอมให้คำพูดของเขาเป็นตัวกำหนดอารมณ์ของคุณ แต่ถ้าคุณเงียบเพียงไม่กี่วินาที หายใจ มองหน้า ไม่หลบสายตา จังหวะนั้นจะทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ และมักจะเป็นฝ่ายพูดต่อเอง คนจำนวนมากแพ้ความเงียบของตัวเอง เขาจะอธิบายเพิ่ม แก้คำพูด หรือเผลอพูดในสิ่งที่คิดจริงออกมา ในขณะที่คุณยังไม่ได้เปิดอะไรเลย นี่คือการเงียบเพื่อฟัง ไม่ใช่เงียบเพื่อหนี เมื่อคุณพูดน้อยลง คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น และคนจะเริ่มฟัง ไม่ใช่เพราะคุณเสียงดัง แต่เพราะคุณไม่พูดพร่ำ การปฏิบัติจริงสอง เงียบในโลกโซเชียล โซเชียลเป็นพื้นที่ที่สอนให้เราอธิบายตัวเองตลอดเวลา ถ้าไม่โพสต์ เหมือนไม่มีตัวตน ถ้าไม่ตอบ เหมือนแพ้ ถ้าไม่ชี้แจง เหมือนยอมรับผิด แต่ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกพื้นที่ที่สมควรได้คำอธิบายจากคุณ การเงียบในโลกโซเชียลไม่ใช่ความขี้แพ้ แต่มันคือการเลือกว่าจะให้พลังกับอะไร คุณไม่จำเป็นต้องตอบทุกคอมเมนต์ ไม่จำเป็นต้องแก้ทุกความเข้าใจผิด ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับคนแปลกหน้า เพราะยิ่งคุณอธิบาย คนที่ไม่ตั้งใจฟัง ก็จะไม่ฟังอยู่ดี ความเงียบที่มาพร้อมการใช้ชีวิตต่อไปอย่างไม่สะเทือน คือความเงียบที่ทรงพลังที่สุด คนจะเริ่มสงสัย ไม่ใช่สงสัยว่าคุณผิดไหม แต่สงสัยว่าทำไมคุณไม่แคร์ และเมื่อคุณไม่แคร์ คุณค่าของคุณจะไม่ถูกลากลงไปในสนามที่คุณไม่ได้เลือกเล่น โซเชียลจะพยายามดึงคุณให้ตอบ ให้แสดง ให้ปะทะ แต่การไม่เล่นคือการชนะในแบบที่ไม่ต้องมีผู้แพ้ การปฏิบัติจริง สาม เงียบในวันที่ถูกดูถูก นี่คือความเงียบที่ยากที่สุด วันที่มีคนพูดจาดูถูก ลดคุณค่า หรือพยายามทำให้คุณรู้สึกเล็ก สัญชาตญาณแรกคืออยากเถียง อยากอธิบาย อยากเอาคืน แต่ความเงียบที่ทรงพลัง ไม่ใช่การกลืนความเจ็บแล้วเก็บไปโทษตัวเอง มันคือการไม่ยอมให้คำพูดของเขากำหนดคุณค่าในใจคุณ การเงียบในวันที่ถูกดูถูก คือการยืนอยู่ โดยไม่ต้องลดระดับไปยืนในสนามของเขา คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์กับคนที่ตัดสินคุณจากอคติของตัวเอง แค่ยืนตรง นิ่ง ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ไม่หลบสายตา ไม่ขอโทษในสิ่งที่คุณไม่ได้ผิด ความนิ่งแบบนี้จะทำให้คนดูถูกรู้สึกอึดอัดมากกว่าที่คุณคิด เพราะเขาไม่ได้อำนาจจากคุณ และเขาอ่านคุณไม่ออก ระยะยาว คนจะจำไม่ใช่คำพูดของเขา แต่เป็นท่าทีของคุณ ความเงียบในวันนั้นจะกลายเป็นภาพจำว่าคุณไม่ใช่คนที่ใครจะกดได้ง่าย ๆ เงียบไม่ใช่เพราะคุณอ่อน แต่เพราะคุณรู้ว่าไม่จำเป็นต้องสู้ในทุกสนาม และเมื่อคุณเลือกเงียบในวันที่ควรเงียบ พูดในวันที่ควรพูด คุณจะค่อยๆ กลายเป็นคนที่คนอื่น ไม่กล้าประเมินต่ำอีกต่อไป ผลลัพธ์ที่คนจะได้รับเมื่อเงียบให้เป็น ผลลัพธ์แรกไม่ใช่เรื่องคนอื่น แต่เป็นเรื่องข้างในคุณเอง คุณจะเริ่มเหนื่อยน้อยลง ไม่ใช่เพราะชีวิตง่ายขึ้น แต่เพราะคุณไม่ต้องอธิบายทุกอย่าง ไม่ต้องแก้ทุกความเข้าใจผิด ไม่ต้องวิ่งตามความคาดหวังของใคร ใจคุณจะค่อยๆสงบ เพราะคุณเลิกเอาคุณค่าไปผูกกับคำพูดของคนอื่น เมื่อคุณเงียบได้อย่างมั่นคง คุณจะรู้สึกถึงพื้นที่ข้างใน พื้นที่ที่คุณเคยไม่มี เพราะมันเต็มไปด้วยเสียงของคนอื่น พื้นที่นั้นจะทำให้คุณคิดชัดขึ้น เลือกดีขึ้น และรู้ว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรปล่อย ผลลัพธ์ต่อมา คือคนรอบตัวจะเริ่มปฏิบัติกับคุณไม่เหมือนเดิม คนที่เคยพูดข้ามจะเริ่มชะงัก คนที่เคยกดจะเริ่มระวัง คนที่คิดว่าคุณอ่านง่ายจะเริ่มลังเล ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนเป็นคนแข็ง แต่เพราะคุณไม่ส่งสัญญาณว่าคุณต้องการการยอมรับ คนจำนวนมากเคยชินกับการเดาคนจากคำพูด จากอารมณ์ จากความรีบ แต่เมื่อคุณนิ่ง ไม่รีบตอบ ไม่รีบปฏิเสธ ไม่รีบอธิบาย เขาจะเริ่มไม่แน่ใจ และเมื่อคนไม่แน่ใจ เขาจะระวัง นี่คือเหตุผลที่คนเงียบอย่างมั่นคง มักไม่ถูกดูถูก ในที่ทำงาน คุณจะไม่ถูกโยนงานง่ายๆ ไม่ถูกคาดหวังเกินจริง และไม่ถูกใช้อารมณ์ของคนอื่นมาเป็นภาระของคุณ เพราะคุณรู้จักหยุด รู้จักเลือก และรู้จักปฏิเสธ โดยไม่ต้องเสียงดัง ในความสัมพันธ์ คุณจะไม่วิ่งไล่ ไม่อธิบายซ้ำๆ และไม่ขอความรักจากคนที่ไม่ฟัง ความเงียบจะทำหน้าที่กรองคน คนที่อยู่ได้คือคนที่เคารพจังหวะของคุณ คนที่อยู่ไม่ได้จะค่อยๆเดินออกไปเอง บนโซเชียล คุณจะไม่ถูกดึงไปอยู่ในดราม่าที่ไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณจะเลือกว่าจะพูดเมื่อไหร่ และเงียบเมื่อไหร่ และยิ่งคุณเงียบถูกจังหวะ ตัวตนของคุณจะยิ่งน่าค้นหา ไม่ใช่เพราะคุณซ่อน แต่เพราะคุณไม่เปิดพร่ำเพรื่อ อีกผลลัพธ์หนึ่งที่สำคัญมาก คือคุณจะเริ่มเคารพตัวเอง คุณจะไม่ฝืน ไม่กลืน ไม่ยอมเพียงเพื่อให้ใครสบายใจ คุณจะกล้ายืนอยู่กับความนิ่งของตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงจริงๆ เมื่อคุณเคารพตัวเอง โลกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา ไม่ใช่ทุกคน แต่เป็นคนที่ใช่ คุณอาจจะไม่ได้มีคนรอบตัวเยอะขึ้น แต่คุณจะมีคนที่จริงใจมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่กลัวการถูกเข้าใจผิดอีกต่อไป เพราะคุณรู้แล้วว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องเข้าใจคุณ ความเงียบที่คุณเลือกจะไม่ทำให้คุณหายไป แต่จะทำให้คุณชัดขึ้นในสายตาคนที่ควรมองเห็น สุดท้ายแล้ว การเงียบให้เป็นไม่ใช่การหนีโลก แต่มันคือการอยู่กับโลก โดยไม่ปล่อยให้โลกกลืนคุณหายไป และเมื่อคุณทำได้ คุณจะรู้สึกเองว่า ความสงบ ความมั่นใจ และศักดิ์ศรี ไม่จำเป็นต้องอธิบาย มันแค่อยู่ และคนที่มองออกจะมองออกเอง ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้คนจำไว้ หลังจากคลิปนี้จบ คือความจริงง่ายๆ ที่หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตกว่าจะเข้าใจ ความเงียบ ไม่เคยทำให้คุณด้อยค่า มีแต่การไม่รู้คุณค่าตัวเองต่างหาก ที่ทำให้คุณต้องพูดมากเกินไป เราอยู่ในโลกที่สอนให้เราพิสูจน์ อธิบาย แข่งขัน และแสดงตัวตนตลอดเวลา เหมือนถ้าไม่พูดจะไม่มีใครเห็น ถ้าไม่ตอบจะไม่มีใครฟัง แต่ความจริงคือ คนที่มีตัวตนจริงๆ ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดัง เขาไม่รีบ ไม่แย่ง ไม่ต้องแทรก เพราะเขารู้ว่าการอยู่ของเขามีน้ำหนักพอแล้ว ความเงียบจึงไม่ใช่การหายไป แต่มันคือการยืนอยู่โดยไม่ต้องประกาศ ยืนอยู่กับคุณค่าของตัวเอง ยืนอยู่กับขอบเขต ยืนอยู่กับความมั่นคงข้างใน และเมื่อคุณยืนอยู่แบบนั้น โลกจะเริ่มรับรู้ แม้คุณจะไม่พูดอะไรเลย คนจะเริ่มระวังคำพูด เริ่มฟัง เริ่มคิดก่อนจะก้าวเข้ามา ไม่ใช่เพราะคุณน่ากลัว แต่เพราะคุณไม่ส่งสัญญาณว่าคุณพร้อมจะยอม ความเงียบของคุณจะกลายเป็นภาษา ภาษาที่บอกว่า คุณเลือกไม่ใช่จำยอม คุณไม่จำเป็นต้องเงียบเพื่อให้ใครรัก คุณไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อให้ใครเข้าใจ คนที่ควรเข้าใจจะเข้าใจแม้คุณไม่อธิบาย และคนที่ไม่ตั้งใจฟัง ต่อให้คุณพูดทั้งชีวิต เขาก็จะไม่ฟังอยู่ดี เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดเหนื่อยกับการพิสูจน์ตัวเอง คุณจะหยุดรู้สึกผิดกับการไม่ตอบ ไม่อธิบาย ไม่แสดง และคุณจะเริ่มใช้พลังไปกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ความเงียบจะไม่ใช่ที่หลบ แต่จะเป็นที่พัก ที่พักใจ ที่พักพลัง ที่พักศักดิ์ศรี คุณจะพูดเมื่อคำพูดมีค่า และคุณจะเงียบเมื่อความเงียบทำหน้าที่ของมันได้ดีกว่า นี่ไม่ใช่การวางตัวสูง ไม่ใช่หยิ่ง และไม่ใช่การเล่นเกม แต่มันคือการเติบโตที่ไม่ต้องประกาศ การเติบโตที่คนอื่นรับรู้จากท่าที ไม่ใช่จากการอธิบาย ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า โลกเสียงดังเกินไป อย่าเพิ่งโทษโลก ลองถามตัวเองว่า คุณกำลังพูดเพื่ออะไร ถ้าเป็นเพื่อกลัว เพื่อยอม เพื่อขอ บางทีถึงเวลาที่คุณจะเงียบ ไม่ใช่เพื่อแพ้ แต่เพื่อรักษาคุณค่า และจำไว้นะ คนที่เงียบอย่างมั่นคง ไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรจะพูด แต่คือคนที่ไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อให้ตัวเองมีค่า สุดท้ายแล้ว ความเงียบจะไม่ทำให้คุณหายไป มันจะทำให้คุณชัดในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย และนั่นคือภาษาของคนที่รู้คุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่ฟังกันจนถึงตรงนี้ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกนิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น หรือเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแม้เพียงนิดเดียว อยากให้คุณเก็บความเงียบแบบนี้กลับไปใช้ในชีวิตจริง แล้วดูว่าโลกจะปฏิบัติกับคุณเปลี่ยนไปยังไง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์ และแชร์ให้คนที่คุณอยากให้เขาได้ฟังด้วยนะคะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน อย่างไม่ต้องเสียงดังค่ะ